เจ้าเห็นเฮามันแบบเพียวๆแบบนี้กันเวลาเฮานั่งแบบนี้
ป้า
เที่ยวบ่นี่นะ
บ่ลุกขึ้นเฮ็ดเวียกกันนะมันเพียวเจ้าก็จะแล้วบ่แม่นแม่ว่าหุ่นเพียวมันบ่แม่น
โธ่ เออ คิดว่าสไตล์หุ่นเพิ่นพี่
เจ้าเจ้าบุญเข้าใจผิด
อย่าว่าแต่สาวบุญเนาะสาวมุกก็คือกัน
บ่แม่น เจ้าบอกว่าเฮ็ดเพียวๆแบบนี้ แต่ว่าขึ้นแต่ลูกว่าแล้วนะก็อ้าปาก
อีตู้ก็งามคนซื้อก็งาม
ว้า
แล้
หุ่นใด
ว
วัดสู่เพิ่นว่าเนาะ
ได้แล้วนี่
เด้ อ
เอ้ยเอ้ยชื่นชมกันแบบนี้ดิ
อ่าโต สูตรเพิ่นมาก็บ่ธรรมดาได้เนาะ อืม สบายดีเด้อบ่ทา
โอ้
โดยสบายดีทั้งน้องมวยนำเนาะ
โดยโดย
จะมาทางใดก็กินนี่นะ
แล้วก็จนเฮืออะไร
ฮะ
มาแต่อันซอย
โหสบายดีเด้อทั้งแม่น้องมวยเนาะ
แม่น้องมวยเพิ่นเนาะ
อ่าโตมาทางใดก็นี่นะฮะ
มาทาง
คนพื้น
เลย
โอ
ไปขนพื้นส้มุก
โดยโดยโดย
ตัดไม้ไปตัดไม้อยู่ป่าพุ่นแหละ
ป้าจะเบิ่งในหน้าเจ้าละบ่ทา
เป็นหยัง
เอ้ยเบิ่ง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 เห็ดหวานก็ได้ในหนึ่งไว้พี่น้อง
อ๋อ
เบิ่งเบิ่งตัวนี้พ่อ ว้าตอนจะไปยังจะไปขนซอยเพิ่นบ่หรือเป็นหยังน่ะ
เราไป ตัดซอยเพิ่นพร้อมขนซอยเพิ่นนั่นแหละสำ
โอ้
ไปอั่น
ทั้งตัดทั้งคน
ยืนให้กำลังใจเพิ่น
ยืนให้กำลังใจเอาบ่แม่นซอยบ่
<chuckles> โดยโดย
เด้อ เออตะ
เนาะ
อ่าโธ่
เพราะว่าน้องมวยเพิ่นชูไฟ
มือสั่นคือกัน
มือสั่นคือกัน
มีหยังบัดนี้คือสามัคคีกันแท้บัดนี้
เพิ่นหิวข้าวแฮง
สั่น
จูไผเฮ็ดหยังนี่น่ะ
ลูกกับแม่ก็สั่นคือกันว่าสิต้มหมี่เลย
เออ
โอ้ตัวมีให้เอ้ล่ะ
ปิดอันว่าถืออันว่ามันพิจักบะพอแห้งได้แค่ท้องเราอีดี
โอ้ อะ ทางนี้ เอาสบายเอ้ามีหยังไหนล่ะ
เนาะ
ปิดมากะสิ
สบายดี
โย่
สิสักดาบแล้วเนาะ
<laughs> เลย
เจ้าเห็นบ่ดาบอยู่
ว่าว่าสิแกล้งเรายังมาหาหา
อ่า
เนาะสมุนคือ
ทางกันนะเว้ยได้
อืมจะเคยเป็นตาย่านแท้
อันนี้
มือใหม่เนาะ
อันนี้เห็นยังนี่ทุกแขวบ่
<laughs> ทดสอบไว้หลัง
เพราะแขวตัวไหนมันแบบบ่เพียงไหนนะอันไออันทัวให้มันเพียงกันนะแม่เนาะลองด้วยล่ะ
เนาะ เพียงเพียง
เพียงอยู่ว่าจ้ะนะ
เพียงเยอะ
บ่ได้ล่ะ
ฮะ
เน่เล่มหนึงน่ะมันบุ้มเขานะเพียงอยู่บ่ซะ
บ่มันเพียงอยู่
ตั้งสูงเนาะ
เออ
เอาอันนี้มันฮักเลย
เออ
เออแล้วน่ามันมันทำกันได้เป็นหยัง
ชวน เออ มันจะบ่ยันลื่นกันมาติ
แม่น
เออแต่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ตอนนี้ทำ เป็นแขวแม่งก็เลยเอากระแจงัดออก
อันนี้หัน
นั่น
อุปกรณ์อันนั้นเพิ่นบ่นี่
เป็นบ่ในโฆษณาตัดตุดบัดเดียวนี่
เฮ้ย
ป้าเอ้ยลองมึงดูหะ
เฮ้ยเอาลงดิ
อันบัด
ตัดปูดบัดเดียวได้
บัดเฮามาตัดมันบ่ปุดบัดเดียว
เอาต้องคมนี่บ่คมมันปุ่มบ่
โดย เวลาที่เอาออกอะแบบนี้นี่
อืม
โอ้
ตัดยังตัดปูดบัดเดียวนะ
ยเฮาดปุ่ม
ไม่แหละ
เออคิดว่าตัดฮอนดอกนะ
คือแบบนี้ในคลิปแบบ เนี่
อันแค่ทหารมันยอดดอกบัวไปจ้ะ
ย
ญาติสงสัยแล้วเบิ่ง
ปัญหามาเห็นแล้วมันบ่เจ็บเลยแล้วคมที่อยากตามจะเจ็ดฮะ
เออ
โอ
มันก็ย่ามัน้เขาโฆษณาเขาก็เสือเขาก็เขาอะไรโง่
อาๆๆโอ้ตาย
เอ้าเนาะ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันโฆษณาบ่
ว่าเจ้าของงูแล้วบัดนี้เนาะ
เอาก็เสือเขาเนาะเอ้ย
<laughs> อันนี้ขนไหม้รอบที่เท่าใดนี่
อันนี้ก็คือกันนี่ฮะ
มันยังกับบ่ตัดยังไงคือฉันแท้นี่
เจ้าอย่าบอกอะไรสมมุติ ในโฆษณาเนาะสำนี้ไหน
โอ๊ย
ฮะ
คือมันยาวสำนี้โฆษณาหั่นนะ
เออ
โอ
บัดเขา
มาสร้างมา
้
ก็สั่งเลย
เอาแล้วโย่ มีหยังอะน่ะ
เขาเขาก็สั่งเลยพอสั่งมาเลยมันก็ มันมาเบิ่ง โทรโทรไปถามเขา
เอ้าไปจับฉันตัวนั้นน่ะ
มันคือสั่นแท้แล้วอะมันมีแต่ซ้ำนี่มาเอาบัดในโฆษณาคือยาวแท้ตัดใหม่อันนี้ได้
เออ โอ้สั่งออนไลน์ตินั่น
แม่น
อืม
บ่แม่น
สิสิส่งคืนมันก็ว่าตอนแรกมันว่าทานบ่พอใจเลยส่งคืนว่ะ
อาเท่าใดนี่น่ะ
ก็ห้าแสนปลายก็ แม่เพิ่นทางเวียงจันทน์ซื้อให้
โอ้ตัดหยังแหน่ได้นี่น่ะ
ตัดไม่น้อยๆได้อยู่
<laughs> ไม่แล้วหัวน้องมวยตัดได้บ่
ตัดได้อยู่
เออ
คันใหญ่กว่านี้ก็ก็ได้อยู่แต่ว่ามันมันเปลืองแบต
บ่แม่น
โอ้ใช้แบตสากเอาบ่นี่น่ะ
แม่น
ใช้มึงดูหะ
เมื่อยมือมันก็
คือ
เออโธ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สั่นหน่อยหนึ่ง
เอ้ยบ่ลองเบิ่
บ่ยังยังมือขาด
อันนี้มันเป็นนี่
แค่บอกกันยังแบบว่า
เด็กน้อยได้ประจำ
เฉียดกันนะ
เสียว
อยู่เนี่ยมันเป็นแบบนี้
ยังแบบยังคิดอยู่นะว่า
เออ
ต้องมาตัดได้จังไรอะนะ
เออ
เนาะ
อาเป็นตาเสียวอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นท่านแบบคนแบบว่าผ้าแบบคลุกคลนจับจับมาแล้วก็บีบตัดเลยให้มันดีดติดตัวเองเนี่ยมันดึงแขนไปมันจ่องไปพร้อมแต่ถ้าเอากำแน่นๆแล้วเขาก็ตัดมันก็บ่เป็น
อ่า
โอ้เอาๆๆ
หยัง
แล้วเขาตัดนี่พ่งไปน้ำมันเลยไปจ้ะ
บ่มือมันมันสิพามือเฮามันบางทีมันก็สิ
เอาเจ้าว่าจะว่าบ่ครึ่งน่ะมันสิมาหามันสิดึงไป
เอามันดึงแฮงได้ ดีที่ว่ามันเป็นแค่ว่าไฟฟ้าเนาะแฮงมันบ่สูงปานใดเนาะคันแฮงสูงก็
อืม
เจ้าอย่าเจ้าอย่าตัดใกล้น้ำสางเด้อสะมันสิดึงจะลงน้ำ
<laughs> ลงหันบ่ได้เด้มัน
คันคือจักสติงอะมันมันแบบว่าพอเราตัดแล้วมันดีดตับมาแบบนี้
แม่น
ป๊าบเว้าเป็นตาย้านถึกหน้าผากแท้ไอ้หลาเก่งเนาะ
เลยนะ อีหลีอะไรครั้งแรกเราตัดกับ เขาก็บ่เคยตัดกับครั้งแรกตัดก็เป็นแบบนั้นแหละดีที่ว่าตัวเองครึ่งทันหั้นนะ
เออ
ถ้าบ่ซั้นก็
สารภาพ <laughs> เด้อๆเอาๆซั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> เอาหน้าผากตัวเองนั่นแหละ
ให้กันไปกินกับปุ้น
เออพู้อะ มาเบิ่งทางน้องหมวยก่อนบัดนี้เฮ็ดหยังอีหล่าบัดนี้
สิต้มมีสู่สาวหล้ากิน
เฮ็ด เออเพิ่น
อามาเมื่อยๆต้มหมี่นี่
อาหาร
ต้ม
<laughs> อา
ดีอาหาร
อาหารดีสาวหล่า
ญี่ปุ่น
เออ อาหารญี่ปุ่นเด้อน่ะเนาะโอ
คือบ่นเอื้อ้ยซะลูก
โดย
จังยังหนุ่มแน่นะ
<laughs> อาขีดตะไคร้เราพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพู้ คันว่าลมลมสงัดไปสิใครแน่เนาะ
น้องมวยเฮ็ดเวียกบ่ได้รอดได้นี่
อ
<laughs> เมื่อืกี้ก็เจ็บท้องอะไร
ม
มวยน้องมวยแกงเฮ็ดขาวอ่ะ
อืม
โอ้ยลืม แกงเห็ดเลยบ่ แกงเห็ดบ่น้องมวย
<laughs>
แกงเห็ดบ่
แกงเลยบ่
แกงก็แกงลูกแกงเห็ดดีกว่าปะแม่ลืมเลย
อาเก่งเฮ็ดหยังบัดนี้
เอามาแม่สิล้างเห็ดมา อยู่ในมาลูก
เอาที่ครบเบิดอะไร
ได้มีอยู่ถึง
โอ้ ป้าอันนี้บ่ละครัวอันที่เพิ่นแก่มาให้พวกหันน่ะเอ้ยล่ะ
โดย
อืม
มันกุ้มตับตัวนี้แล้ว
อันนี้มีหยังซะนี่คือใหญ่แท้นี่รักสาวบ่นี่ เออ
ย่างเลือก หลายต้นเติบได้ค่ะเจ็ดต้น
อย่านางก็มานำ <laughs> คือบ่มาหลายๆเนี่ยเนาะ <laughs> อ้าตะ
ตอนนั้นเขาแกงเฮ็ดน้ำบ่ได้ช่วยเลย
เฮ็ดหยังนี่น่ะ เฮ็ดบดบ่
เฮ็ดบด น้องน้องเขาเรายังเฮ็ดบดบ่ได้แม่นเฮ็ดบดได้มาเป็นดอกมันบ่ได้มุนบ่
เออเอาอีกแล้วนะ
ไอ้ลาจิมมี่เดี๋ยวบังหน้าเลย
เออ
เอ้ยมันคือกวนแท้เหรอ
เจะเห็นเฮามันแบบเพียวๆแบบนี้กับเวลาเฮานั่งแบบนี้
ป๊า
เพียวบ่นี่นะ
<laughs> บ่ลุกขึ้นเฮ็ดเวียกกันนะมัน
โธ่
เอ
เพียวเจ้าก็จะได้บ่แม่นแบบ
อ
เออ
ว่าหุ่นเพียวมันบ่แม่น
คิดว่าสไตล์หุ่นเพิ่นพี่
เจ้า เจ้าบุญเข้าใจผิด
<laughs> อย่าว่าแต่สาวบุญเนาะสาวมุกก็คือกัน
บ่แม่น เจ้าบอกว่า เฮ็ดเพียวๆแบบนี้ แบบว่าขึ้นแล้วลูกว่านะเขาว่าปะ พาเราเพียวเขาขึ้นนั่งอะนะมาเสียบมาเสียบจามเอ็นบ่นะ
เออ โอ
แม่นเฮาสิเว้าเดี๋ยวเฮาสิเว้าว่าเห็นเฮาเฮ็ดเวียกเพียวๆแบบนี้ก็แบบว่องไวอิหยังอะนะแต่เวลา
้พ่อพี่น้อง อืม
เออ
เฮานั่งนะเฮาลุกขึ้นมันปวดได้
โอ
เจ้าต้องว่าว่าจะเฮ็ดเวียกพวกอันว่องแววแบบไวเนาะหรือว่าแบบเพียวๆว่ะ
้ อ่าคล่องแคล่ว
เอาก็เว้าให้แม่นแบบแบบว่าให้ผู้ฟังนำเขาคิดนำมาแหล้วเนาะ
โอ้สไตล์เพิ่นแบบให้ให้คิดหั้นนะ
เด้ว่า
เออโอ้ยเดี๋ยวจะเสียบเปียกอีกแล้วนะ ถ้าหุ่นเป็นเพียวหุ่นเฮาสิบ่แม่นไม้จามเอ็นบ่เนาะ
เออ
โอ้ยก็ยังว่าสิบ่อายชาวบุญแน่บ่ว่าซั่น
โอ้ยให้เฮาว่าเฮาเพียวแน่เห็นว่าก็ได้
เออ อา
ว่าหยอกกัน
<laughs> โดย
ก็บ่ได้หยอกกับบ่หัวเนาะ
อาแม่นๆๆเอ้า
คนเฮาพ่อพี่น้องเอ้ย เนี่ย
อันหน่อไม้เราคือตุ่มคักแน่แท้นะ
บ่ได้ยันเพิ่นก็เจ้ารัก
เออคิดว่าย้านมันหนาว
ยังแม่น้องมวยหลักเอา
แม่น
<laughs> เออ
แม่น้องมวยลืมบอกให้ลูกแช่เฮ็ดไว้ท่า
อืม
ลืมเลย
อืมเฮ็ดเอามาแต่ไสน่ะ
เพิ่นซื้อมาให้
โอ้ทางเอื้อยซื้อมาอ
ซื้อืมาแต่ว่าเพิ่นใส่ถุงไว้โดดเฮาบ่ได้เฮาเลือกบ่ได้
ม โอ
มันมีตัวอ่อนตั้วแข็งตัวนี้แบบมันมีตัวแบบพอดีซุปแน่พอดีแกงแน่
อืม แต่เบิ่งทรงสิอ่อนอยู่ว่า
แม่นมันแบบมันมันมันตากลมได้เนาะ
อืม
แต่ว่าเฮ็ดเป็นของเขาแล้วตากลม
โดย
อืม จะได้แกงเฮ็ดชูไว้ล่ะกินแล้วอะ อ่ะ
แกงสู่เอื้อยหล้ากิน
แต่ชูไผได้เราอะเจ้าก็อยากคือกันนะ
บ่ <laughs> จนยาวแล้วบ่เราอั่นไปตัดไม้แล้วหัวสองเทื่อเพิ่นว่าเอื้อยอาโธ่
โดยสองเทื่อโดย
ครบเบิดแล้วบ่บัดนี้น่ะ
ก็ อันยังบ่ครบปานใดก็สิเอาไปนำหลังเลย
อ
สบายดี
ืม
เดี๋ยวสลาเพิ่นเมื่อย
จังรอบเดี๋ยวจักเลย
เออ
มันแบบสบายดีตลอดเลยนะ
<laughs> โดย อา เบิ่งเอาอันนี้มาให้เพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิลืม <laughs> อะ เห็นว่าเพิ่น
ผสมกันได้
เออ อ่าโดยสบายดี <laughs> เออทางสาวนวลเพิ่นเนาะ เอ้าข้อยเห็นเพิ่นอันนั้นได้
ของดีของดีมีหน่อยเรา
เห็นเพิ่นว่าสิเฮ็ดหัวเฮ็ดแค่ว่าซั่น ข้อยก็เลยซื้อ ในผัก ในหญ้าบ่มีในหญ้ามีแต่ในผัก
ผักอีตู่ก็งาม คนซื้อก็งาม
ว้า
เอาแล้ว
<laughs> เพิ่นใด บัดสู่เพิ่นว่าเนาะ
ไปแล้วนี่
เด้ อ
เด้
เฮ้ย
อ้
อเด้อ
เฮ้ยชื่นชมกันแบบนี้ดิ
าโต สูตรเพิ่นมาก็บ่ธรรมดาเด้เนาะ <laughs> อา
เห็นหน้าเงียบๆเลยบ่ได้เพิ่นเบ้าเลยกูเอ้ย
<laughs> พอแล้วบ่
ขึ้นรถนี่ห้องเพลงตลอดทาง
โอ้อันนี้หาได้
ถามกินข้าวกินยังบ่ล่ะห้องเพลงเฮ้อ
ว้า
มวยอยากกินยังบ่หิวยังบ่ ห้องเพลงเหรอ
เออ
เพิ่นอาจสิถามว่าเพิ่นสิเข้าใจว่าเอ้ยถามว่าเจ้าเฮ็ดหยังสิว่าจักแต่ว่าเฮาถามว่าเพิ่นนั่นกินหยังบ่ห้องเพลงเหรอ
โอ้
ถามสามเทื่อก็ยังว่าร้องเพลง
แม่นเอาแหละว่า
น้องมวยว่า
เลย
ว่าบ่พากินข้าวซะ
เออ
มาฮอดเฮือนตับ
อย่าราคาของเพลงว่าเด้
ราคาของเพลงเด้
เอาบ่บ่กล้าขัดจังหวะแล้วเด้
แม่น
อื
ฝนสิตกบ่จัก
ม
แม่มาก็เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เลยเนาะ
แม่น
แล่นใส่กระบึ้มกระบือแล้ว
มันบ่ยากดอก
แม่ก็จนลืมเฮ็ดกินคือลูกมาแต่เข้าป่า
ก็ได้
เฮ็ดไอ้เฮ็ด
อืม
แกงข้าวเดียวก็ได้กินแหละ
อาแม่นๆๆโดยแม่นๆๆอาเบิ่งหม้อแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันบ่มีเลือดมียางกินดิบยังกินได้ข้าวตะกี้เนาะจ้ำแจ่วเลย
ป๊าว่าว่าสิแกงเห็ดถิ่มฮอดมีแล้วแน่เขารออยู่ <laughs> โดยอ่ะทางนี้เกียมยังอันนี้ล่ะ
ผักอีตู่
ไผอีตู้อาภาษาไทยรู้จักว่าภาคหยังอะน่ะ
ไม่รู้
เอ้ยก็บ่จักคือกัน <laughs> อ้าคืองามแท้เฉพาะจังว่างามคือคนเอามาเนาะไผอีตู้เนาะอ้าโธ่ <laughs> เอาไปล้างบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยบ่ทางนี้
เรียบร้อย
เพิ่นก็บ่หั่นใส่เคียงใส่หยังเนาะแบบ
มีแต่ล้างใส่หม้อ
อืม
ตัดตัดตัดเลยโอ้
ธรรมชาติ
โอ้เพิ่นใส่แบบนี้เลย
โดย
แต่ว่าเอ้ยแกงอะเอ้ยมักฉีกแล้วนะเอ้ยบ่ได้
เออ
ฉีกอันเครื่องใบกลางรถ
แม่นๆ
เฮ้อันนี้เรียบร้อย
เพิ่นสังเกตรถอันทางสวรรค์เพิ่นแกงเฮ็ดเพิ่นบ่ได้หั่นคือเฮานะเพิ่น
ก็ไปล้างกันเด้อเด้อ
เออทางเราผัด
มีแต่ฉีกใบมันเลย
หั่นแล้วเนาะตัดครึ่งตัดครึ่ง
แม่น แต่ว่าแต่ว่าระหว่างมากินระหว่างหั่นกับฉีกนะ ตัวฉีกน่ะมันกินแบบมันเต็มใบเลยเด้
โอ
ตัวหั่น้วัดตัวเครื่องกลางแน่ตัวสุดแน่มันบ่สุดแซ่บเลย
เออ แม่นๆอา
ถ้าเฮาฉีกนี่มันได้กินเต็มใบเต็มหลอกเลย
ก็บ่ได้เอาสูตรนี้มาใช้ก่อนแต่เก่าเรามีแต่หั่นเนาะแต่เก่า
เป็นทหาร
<laughs> โดย
โอ้
อาสูตรลาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ่าๆเพิ่นแกงเฮ็ดก่อน
แบบนี้ก็แล้วไวเด้อเนาะ
น้ำก็เทลงนี่เลยเราง่าย ลงปลูกผักเลยวันนี้ก็ทันทำ
อืม
เวลาเพิ่น
เออเป็นจั่งใดจะได้ชุ่มฉ่ำ
โดย
อันนี้มันนัวติ เข้าค่ำแล้วมื้อนี้เนาะ
โดย ใส่หม้อเลยได้รุ่นนี้
อ่าเธอ
เอาสั้นเลย
สูตรนี้เลย
เอาง่ายๆเลย จัดไปน้องมวย
น้องมวยจัดคือแม่จัด
<laughs> จัดทั้งแม่ทั้งน้องหมวย ทางนี้ให้จัดในทางนี้
น้องมวยน้องมวยจัด
เตรียมตำหมักพริก
ตำบักหุ่งบ่
เอา
ใส่เพชรเลยน้องหมวยเอ้ย
กินบ่ได้เลย
ใส่ลายบ่ได้เด้กินบ่ได้
โอ้ใส่ข้าวเบื่อนำบ่
โดย
อืม อีหล่าเคยแกงอยู่บ่นี่ล่ะ
อ้าวเพิ่นบ่เคยเฮ็ดบ่
เลียนแบบ
เรียนแบบ <laughs> แสดงว่าแม่ถ่ายทอดวิชา
ไป
เออ
เบิ่งสิตำ
เออ
คือสิบ่ทันใจดอก
จนถิ่มฮอดหมี่เนาะ
ๆจนที่มันมี <laughs> โหเห็นแล้วบัดนี้ต่ำๆต่ำๆ
แฮงเลย หมวยเอ้ย
ย้านสาวหล้าหิวข้าวโดยสาวหล้าไปไสเลย
ไปทางไหนแล้วบัดนี้
หายแล้ว
สูตรนี้เลย อันแม่น้องมวยมาสองเทื่อก็ ก็ยังดีใจอยู่มีผู้ลังให้กำลังใจเนาะ
โอ้ยรอให้กำลังใจอยู่
เข้าป่าเข้าป่าเมื่อยมาก็ยังมีกำลังใจ
บ่
บืนไปหาแม่น้องหมวยกับสาวนวลเป็นไงสาวนวล
สาวบืนสาวมุกดาแล้วก็เอื้อยเฮาเด้อ
บุกเข้าป่าเด้
โดย
<laughs> ไปหาทางออกบ่พ้อเลยสาวนวลป้าว่ะ
พาสามมุกพาบุกเด้
มันแม่นอยู่บ่เดี๋ยวขอยเบิ่งบ่ทรงแล้วนะ
เพิ่นว่าข้อยเคยไปเพิ่นว่าจั่งซี้แหละ <laughs> ตัวเองก็ตามก้นเพิ่นไปเนาะ ผู้ที่ใต้ถอยไปถอยมา
บ่ <laughs> บ่รอดร่วง อืม
ง่ายๆเลย
ง่ายๆเลย
ใส่ละสาวหล้าไปใส่ละ
สาระหาย
หิวข้าวเลยเนาะตีเราเลยเฮ้ย
<laughs> เออ โอ้ยบ่ายได้เด้นี่นั่นเออ
ไก่บ่ายๆสมุกเอ้ยแม่นสองสามโมงแล้วบ่
กายบ่
แม่แม่ใจเย็นนะระวังหมอขวำนะ
อืม เอ้า <laughs> เจ้าหน้าพญาไปเหยียบอัน
ห่วงแม่ได้เป็นห่วงแกงเฮ็ด
เออ <laughs> น้องหวย
<laughs> ย่าสาลาบ่ได้กินเด้ย่านเหยียบส้นพื้นน่ะนะเตะหม้อเงือบๆคนน่ะป้าไอแล้วเนาะ
ใส่หลายแซ่บหลาย
อืม อืม
โอ้ยใส่ลายได้
ระวังผมหล่น
ผมลวก
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเอาพายไปจับ
หล่นบ่ <laughs>
ว่าบ่ถือแล้วแม่
อื
ใส่ลายเสียบลายบ่ใส่ลายเสียบลาย
ม
โดย
ใส่หน่อยเสียบน้อย
กระเบิงกระบือลาก็ได้เนาะ <laughs> เอาแล้วสิสดบ่ <laughs> อย่าเด้อเนาะ เออเด้อ
แบบรุ่นนี้เลยได้กับท่านหันเลยได้แม่น้องมวยเฮ็ด
หันหันสั่นเลยได้แม่เจ้าอยากกินข้าวแล้วบาด
อืม
น้องหมวยเอ้ย
ลงเลยค่ะ
อื
หมอโพดกันได้ลูก ละหมอโพดกันเด้ออยากเอาพักลงหาลูกเอ้ยเขาเบื่อเปื่อยก็เด้อ
อืม
โอเคโอเค
ใจเย็นๆไม่หนึ่งยิบติบ
อาโต เอาแล้วล่ะบ่บัดนี้
ดูพากันเฮ็ดกิน
เออคือบ่เอาผ้ามาอัดอีหล่ะมีอยู่บ่ผ้ามันน่ะ
บ่มีผาได้สาวมุกดา
โอ้สูตรระบายอากาศเลย
โดยระบายอากาศไปเลยโดย
ปอดโป่งบ่
<laughs> สูตรระบายเลยเออ
ระบายคือคอกอันคอกแบ่แม่นางมวยเลย
อืม <laughs> อาซะอะอ่าเอาในผักมาให้ทางแม่น้องมวยก็คือเมื่อวานนี่แหละที่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นจะปลูกผักเนาะ
โดย โดย
อ่า
กายแม่นางหมวยก็ขอขอบอกขอบใจสาวมุกดาเด้อแล้วก็ทั้งไอ้ทาเพิ่นนำที่เข้า
เด้อ เลยล่ะ
กับไผเฮียได้เนาะ
ป่าช่วยแม่นางหมวยเนาะ
โอ
ตัด้ไม้ก็ดีใจหลายโดยในมื้อนี้ก็ให้สาวมุกดาอยู่ดีมีแรงมีแต่เงินแต่ทองเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อ
โดย สาธุขอบใจ
ใจละลายโดยก็เอื้อยเฮานำ
โดย
โดย
ขอบใจหลายๆที่มาให้กำลังใจแม่นางหมวย
โด
<laughs> โดย
โดย
ยโดยเนาะ
ก็ขอให้เอื้อยสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแรงเด้อเอื้อยเด
อื้
อคิดสิ่งใด
ม
โดยโดย
ขอให้ได้สิ่งนั้นสมปรารถนา ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อ
โดยสาธุเนาะ
โดยอา โต
ขอบใจเด้อเอื้อยซื้อผักเอียนมาให้เนาะ
เออ เด้อ
โดยอาสามก
ขอบใจทางเอื้อยสาวมุกนำซื้อบัก
โดย
โดย
โมมาให้
โอ้โดย
ให้เอื้อยทั้งสองอยู่ดีมีแรงร่ำรวยไปมื้อ
โดย
โดย
หน้าเด้อ เดินทางปลอดภัย
โดยโดยเนาะ
เออ ใช้เจ้าเบิ่งรูปผักเจ้ามีอยู่บ่ที่เจ้าอยากได้นะอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซื้อผักมาให้น้องมวยเพิ่น
นี่ก็ไผเพิ่นเด้เฮียบัดนี้
<laughs>
เก็บเด้อเจ้าเด้อ
พอบ่ผักหอม
โดยพอแล้วโดยส่ำนี้
<laughs> หลายพอ
อืม
ก็หลายแล้วโดย
สมควร
แม่ในยังค่ะ
ผักบุ้งเจ้าหั้นแหละ
โอ้
สิเห็นนายใหญ่นายแปลกๆบ่
โดยนี่เด้ลูกนี่ นี่
อันนั้นหาเป็นเป็นผักชี
โดย
นั่นก็สลัด
โดย
อ่า
ส่ำนี้ก็ดีใจหลายแล้วโดย
มีแต่ว่า แล้วสิเอาผักหยังอีกบ่แล้วสิได้เพิ่มเติมให้อีก
เหลือแล้วแม่
เอาส่ำนี้ก่อนก็ได้โดย
อ่ายังขาดแต่ผักบัวเนาะผักบัวนี่แบบว่า
อืมค่อย ค่อยต่อเติมไป
เอาแบบเพาะมาเลยบ่ในเพาะนะเคยเพาะบ่
อาจสิเอาเป็นหัวดีกว่าบ่
โดย เป็นหัวก็ได้
เป็นหัวง่ายกว่าได้สามกเอ้ย
อืม แม่นบ่
แม่น
หัวมาก
ย้านว่าหาซื้อยากนะหัวมันน่ะ
ข้อยข้อยเคยปลูกเป็นเม็ดแต่มันบ่เกิด
บ่เกิดติ
แม่นจักแล้วแหละเราบ่เฮ็ดบ่ถูกสูตรมันบ่หรือว่าแนวใด
อ๋อ อืม
โดย
แม่น้องมวยเคยปลูกบ่
แม่นางหมวยก็เคยปลูกโดย
เป็นเม็ดใด
อ่า เป็นเม็ดบ่เคยมีแต่เป็นหัว
โอ
โอ้้
อ้อๆๆ
เป็นหัวมาเราก็มีแต่ตัดมันโดยแล้วเราก็มาปักใส่ดินโดย
อืม
แยง
อืม
เดี๋ยวมามามื้อหน้าสิหาเบิ่งอีกว่ามีหัว
โดย
อืม
บ่เนาะอา
แม่นๆว่าจักอ่าโลหนึ่งก็หลายเติบเนาะ
เพราะว่า แม่นอาอ้าวสาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางนี้ก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำบัดนี้ไปอีตู้ใส่น้ำดังเลยล่ะเอ้ยหม้อใกล้สิปรุงก่อน <laughs> มันจั่งหอมอืมชุมเขาอีกแม่ไผน่ะโห
ใจให้ซ้ำ
อา โธ่
ต่อคือว่า
รวดเร็วถึงใจ
คือว่าเราบ่ได้
<laughs> แล้วถึงใจ
ใจแล้วเนาะ
อืมอ้า
บ่ขอเพิ่นโดย
ถ้าว่าเฮ็ดได้ถ้าว่าเราขยันเพียงพอแบบน้ำแบบ
อ่าเบิ่งดูหาแม่ครัวเฮา <laughs>
น้ำลายนำมาได้
อื
ยังยังบ่เป็นหลักเป็นแหล่งโดย
ม
อีกอย่างหนึ่งเราก็เฮ็ดพอได้เก็บได้กิน
บัดนี้ก็ถือว่าเป็นไม้เป็นหยังก็ครบเบิดแล้วบ่อีหล่าบัดนี้
โดย
อื
มันก็มีอยู่โดยยากแน่อีกอย่างหนึ่งมันก็
มยังเหลือแต่ขุดนานแล้วก็ จวดเลยบัดนี้
จวดเลย
<laughs>
ของว่าง
โดย
อีกอย่างหนึ่งเราเฮ็ดหลายแล้วเราก็ต้องรักษามันมีหั้นมีนี่บำรุงมัน
อ่า
โดย
แล้วเป็นพุ่นเป็นหยังมีแล้วบ่ซันนี่เอ้ย
เป็นพุ่นยังบ่ได้มีโดยสิไปขอนำหมู่ขอขี้งัวนี่แหละ
โอ้ โอ้ขี้งัว
โดย
อืม
เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินกับลูกเพราะว่าเราบ่ได้ขอเพิ่น
โดย
โดย
แม่นๆ
แม่น
อย่างน้อยก็มีเป็นของตัวเองก็มันก็ง่ายเนาะ
โดย
อ่า
แม่น
เวลาอันเอาน้ำมาหยังมีล้อมีหยังอยู่บ่ซันนี่
แม่นบ่สิหาบเอา
ป๊าสัวที
โดย
ไปเอาอยู่ไสน้ำน่ะ
เอาเอาอยู่หนองก็ได้โดยหาบโดย
แม่ เราทามาต้มมี
หือ <laughs> เจ้ายังห่วงต้องมีอยู่บ่ไอ้ล่ะ <laughs> อ๋อใจเย็นใจเย็นใจเย็นผู้หมอพดแล้วหมอพดแล้วพุ่น
เอาเฮาหิวแล้วเฮาหิวใส่สิทานแล้ว
อ่าเด้อเอาดีๆน้องมวยเอ้ย <laughs> พุ่น
ใส่สิทานแล้ว
เอ้ยล่ะจับเสียมจับเสียมมันคุดให้แฮงมีแฮงนะฮะช่วยได้นะ <laughs>
ว่าเราคิดเอาแบบแบบ
เอ อเด้อ
ตัวนี้ตัวนั้นอยู่หั่นแหละเนาะอ่าตัดไม้
จังได
เด็กน้อยก็อย่า
จ้า
จาง <laughs>
พอใจสิ่งที่ตัวเองมีโดย
ไปเรื่อยๆแหละเนาะ
อ่
โดย
มื้อวันเราก็ต้องสำเร็จคือว่าแหละ
า เอา
สิ่งที่เรา หวังไว้
ปึ๊
อืม
<laughs> เรียบร้อย
สักวันมันต้องมีหั้นนะ
อืม
เอาพักนี้ลงมาปรุงเลยนะมาเลย
แม่น
สาวไรกินเขาแล้ว
<laughs>
พอเราเฮ็ดได้โดย
ได้เย็นเด้อ
เรามีส่ำใดก็พอใจส่ำนั้นสิ่งที่เรามี
มี ต้องได้
อื้อหือ
เป็นไงเขากับบริเกียมเขาเลยอ่ะเห็นช่องน้ำได้
อื
เขาก็ช่อง
ม
เวลาเริ่มเฮ็ดอีกแล้วโอ้ยล่ะบ่เมื่อยบ่
หอมแท้นี่น้องมวย ป้า
ถ้ากินข้าวกัน
ก็หิวเข่าวนี่แหละก็เห็ดท้าเข่าวทุกอาทิตย์
บ่แม่นได้นั่นน่ะชื่อเจ้าว่าเพิ่นเฮ็ดหมายความว่าหยังอะน่ะ เพิ่นสั่นเด้ยามใดเด้สิแล้วว่าซั่น
ยำได้สิแล้วหิวเข่าวเลย
กินข้าวเบื่อเพื่อก่อนนะลูกหลานเอ้ยนะหมวยเอ้ยเดี๋ยวสลาเพิ่นสิเจ็บท้องตื่นเด้อ
เออ อ่า
ขอชิมกันเด้อบัดขออนุญาตกันเด้อ
อ่ะบาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ จังได
แซ่บหลาย
โอ้ยแซ่บหลาย <laughs> อ่าสีมือแม่น้องมวยเนาะอ่ะป้าซาบานี้เนาะ
พอดีเลยโดย
ไปกลับ
อ่าทาง มาพี่ล่ะมาพี่ <laughs> โดย
ปะแล้วบัดนี้เนาะ
กะทางนางก็สิได้กลับป่าเด้อเด้อมีแต่ว่ามื้อหน้าฟ้าใหม่ก็สิเข้ามาเยี่ยมมาหาใหม่เนาะถือว่าอ่าไม้ละหัวรักขอกขอกตานี่อ่ะรักขอกขอกตา
โดย เว้าหยังน้อ
โดย
เออ
สาวมุกอะ
อ่าถือว่าครบเบิดแล้วบ่บัดนี้
โดย ก็ไคแหน่ โดย พอได้แล้วก็เราก็สิจับใส่นำหลัง
อืม
โดย มันบ่พอหยัง
แล้วเอาไม้นั่นแอ้มคือเก่าบ่
โดย
โอ้อ้าวโอเคบัดนี้กลับบ้านเลยล่ะเด้อโดยสู้ๆเนาะโดยอ่ะ
ขอบใจหลายๆเด้อ
โดยเอ้ยโดยอ่ะไปบัดนี้สาวนวลเฮาเนาะ
กลับก่อนเด้อ
โดยโดย ไปบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อเนาะทางสามมุกดาก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนเนาะเพราะว่าย้านครึ้มฟ้าครึ้มฝนเข้ามาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยย้านฝนตกห่ำกับปานนั้นเนาะเอาท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี